โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย หลายคนนะคะบอกว่าเสน่ห์ของพี่ฟ้านะคะก็คือการร้องเพลง ซึ่งพี่ฟ้าก็คิดแบบนั้นค่ะ เพราะว่ามันคือพรสวรรค์ที่มาควบคู่กับพรแสวงกับพี่ฟ้ามาตั้งแต่เด็กๆนะคะแต่สำหรับพี่ฟ้าในการที่เราจะมองใครสักคนหนึ่งมีเสน่ห์เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันก็ต้องเป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ซึ่งหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากๆ แน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ฟ้ามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่ฟ้าที่ช่วยดูแลหุ่นให้แบบเส้นกระเดะแบบนี้มาดูค่ะนี่เลยค่ะเจลลี่ไฟเบอร์นะคะ ทานง่ายมากๆเลย นี่ดูความเข้มข้นของเขาสิ แล้วก็ละลายเร็วมาก พี่ฟ้าจะใช้หลอดคนนะคะ คือถ้าทิ้งไว้สักพักหนึ่งน้องจะกลายเป็นเจลลี่ เป็นเยลลี่แบบกินง่ายมาก อร่อยมากที่สำคัญคือเนี่ย คนแป๊บเดียวคือกลิ่นผลไม้มันฟุ้งแล้วมันหอมมาก และที่สำคัญมันไม่หวานด้วยค่ะ ทานง่ายๆ พี่ฟ้าชอบมากเลย กลิ่นมันยั่วจริงค่ะ อร่อยมาก ใครที่อยากหน้าท้องแบนราบนะคะ ตื่นมาก็หุ่นดีเลย และที่สำคัญเนี่ย เจลลี่ไฟเบอร์ตัวนี้ทานแล้วไม่ปวดท้องบิดไม่ปวด เขาเรียกว่ามันไม่ใช่ feel ยาถ่าย มันคือไฟเบอร์นะคะ และที่สำคัญช่วยดีท็อกลำไส้ด้วย อยากหุ่นดีแบบพี่ฟ้านะคะ ต้องเจลลี่ไฟเบอร์เลยค่ะ ลอง